วงเล่าเมาข่าว
เอามาลุงนุ้ยมาเด็ดนอกวง
จ้า วง เด็ดเลย
จะพาไปดูเนี่ยอันที่เป็นแก๊งขโมย
อืม
เอาค้อนเอาขวานไปทุบวัว
เออ
แล้วก็ฆ่า
อืม
ปรากฏว่าไงไม่ได้ชำแหละไปทั้งตัวนะเอาแค่ขาทั้งสี่ขาแล้วก็สะโพกไป
งับ เออ ขา โอ้สี่ขาก็ สี่ขาก็เยอะเลยนะเนื้อมันเยอะ
ก็โอ้โหก็ไม่รู้ว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งไหนนะในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องติดตามจับกุมนะคะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะมีแก๊งลักวัวอาละวาดก็ใช้ค้อนหรือว่าขวานเนี่ยค่ะทุบหัววัวจนตายก่อนที่จะตัดขาทั้งสี่ข้างไปนะคะแล้วก็แล่เอาเนื้อบริเวณสะโพกกับสันเนี่ยค่ะแล้วก็หลบหนีไปก็ทิ้งในช่วงของลำตัวไว้ให้เจ้าของเขาดูเป็นต่างหน้าว่างั้นนะคะก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะก็ชาวบ้านก็แจ้งความกับทางเจ้าที่ตำรวจนะคะหลังจากพบซากวัวเนี่ยถูกตัดขาทั้งสี่ข้างตามที่กล่าวไปข้างต้นนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณธนเทพกรมศิลป์นะคะอยู่ที่หมู่
ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
11 ตำบลชุมโคนี่ค่ะก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วล่ะลุงนุ้ย
ครับ
และก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมทารุณกรรมกับสัตว์มากนะคะแล้วก็โจรเนี่ยจะมาลักขโมยวัวที่ชาวบ้านเขาผูกไว้ในสวนยางพารากับสวนปาล์มแล้วก็
ครับ
ฆ่าวัวเสร็จแล้วก็ขโมยขาทั้งสี่แล้วก็เอาพวกเนื้อสะโพกลงสารไปนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้ใหญ่บ้านกันค่ะ
อืม
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ดูแลทรัพย์สิน ซึ่งเป็นวัวควายเนี่ยเอาไว้ บริเวณใกล้ใกล้เรือนนะครับ ดูลักษณะการลักเที่ยวนี้นะครับ ก็โหดเหี้ยมนะครับ โหดเหี้ยม จะมองถึงลักษณะการลักเนี่ย ด้วยลักแบบ มืออาชีพนะครับลักแบบ ตั้งใจที่จะ เอาเฉพาะเนื้อ เพราะว่าการที่ลักษณะเอาแบบนี้เนี่ย ทารุณกรรมสัตว์แน่นอนส่วนหนึ่งอาจจะจูงใจนะครับ ใกล้ฤดูกาลเทศกาลปีใหม่ อาจจะ ใช้โอกาสเนี้ยสะสมเนื้อเอาไว้กินฉลองเทศกาลปีใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะนั่นก็ทางท่านผู้ใหญ่บ้านเองท่านก็ต้องให้ข้อมูลกับลูกบ้านเหมือนกันนะว่าให้ระมัดระวังในการที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราไม่ให้ถูกโจรขโมยมาลักขโมยนะคะขณะเดียวกันค่ะนายนักรบณถลางนะคะเป็นนายอำเภอปะทิวค่ะท่านก็ได้ไปแจ้งยังกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยให้ออกเตือนชาวบ้านอีกรอบนะคะย้ำนะว่าผู้เลี้ยงวัวเนี่ยให้ระมัดระวังสัตว์เลี้ยงอย่าผูกปล่อยไว้ตามสวนแล้วก็อย่าให้อยู่ห่างจากบ้านเรามากนักนะคะและก็ท่าน
ครับ อืม อืม
ในอำเภอประทิวเนี่ยท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกแรงงานหรือไม่ก็กลุ่มคนที่ชอบบริโภคเนื้อนะ
อืม
คงไม่ใช่พวกแก๊งมิจฉาชีพที่ฆ่าวัวโดยเฉพาะหรอกเพราะว่าถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเอาไปหมดทั้งตัว
อืม อืม
มันจะไม่ทิ้งไอ้ตัว ของวัวไว้ดูต่างหน้าแน่นอนนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรมอบอมฤตไว้แล้วนะคะก็อยู่ระหว่างติดตามคนร้ายเพื่อมาลงโทษแหละนะคะ
ตัว ตัว ครับ ราบอมฤต ครับ นั่นในส่วนของจังหวัดชุมพร
ค่ะ
เอาลุงนุ้ยพาไปดูตลาดสดที่บุรีรัมย์
ค่ะ
ขึ้นไปทางอีสานเลยนะครับปรากฏว่าเขาก็ไปตรวจเรื่องของสารปนเปื้อนนะในร้าน จำหน่ายอาหารทะเลนะ
ค่ะ
อาหารทะเลสดนะก็ปรากฏว่าเป็นที่น่าตกใจมากนะครับเพราะว่าพบสารปนเปื้อนนะครับ ในปลาหมึกนะครับปรากฏว่าวางขายโดยที่แช่ด้วยน้ำฟอร์มาลีนไง
ค่ะ
และวางจำหน่ายอยู่หลายร้านเหมือนกันนะ
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและก็สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองนะและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะ
ค่ะ
ทำการสุ่มตรวจหาสารปนเปื้อนในร้านจำหน่ายทะเลสดนะฮะอาหารทะเลสดนะครับในตลาดเทศบาลอย่างที่ว่านะหลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผู้บริโภคที่ไปเที่ยวงานกาชาดว่ามีสารปนเปื้อนในปลาหมึกย่างที่ซื้อมารับประทาน
ค่ะ
ซึ่งจากการใช้ชุดน้ำยาตรวจสอบก็ปรากฏว่าพบ สารที่เรียกว่าสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนในปลาหมึกสดที่วางจำหน่ายที่ทางแม่ค้าที่อ้างบอกว่าปลาหมึกหรืออาหารที่จำหน่ายเนี่ยนะก็ซื้อมาจากตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ
หากจะมีสารปนเปื้อนก็น่าจะปนเปื้อนมาจากต้นทางที่ซื้อมาไม่ใช่มาจากนี้เราไปฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
ตอนเอามาเราก็ไม่ได้ตรวจว่ามีหรือไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าของมันมาจากนอกเราก็ว่าผ่านอะไรอย่างเงี้ยไง เพราะว่าเขาต้องตรวจมาแล้วเนาะ ถึงมาถึงเราได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ของไทยเรามันเป็นของนอก
ครับทีนี้ก็เรื่องว่าพอมีสารปนเปื้อนตรวจเจอแล้วใช่ไหมว่าเป็นสารฟอร์มาลีนแน่นอนขึ้นมาแล้วทางนี้ก็เมื่อแม่ค้าบอกอย่างนี้ว่าน่าจะมาจากต้นทางนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางด้านเภสัชกรสมพรอุทิศสัมพันธ์กุลนะครับเภสัชกร
ค่ะ
เชี่ยวชาญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งได้ออกมาพูดนะครับบอกว่าสารปนเปื้อนดังกล่าวนั้นเป็นกระบวนการของยาดองศพนะครับเป็นสารฆ่าเชื้อทุกชนิดที่ทำให้เซลล์ตายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหากว่าจะมีการรับประทานเข้าไปในร่างกายก็จะ ถ้าเป็นจำนวนมากนะก็จะเกิดอันตรายนะต้องไปฟังเสียงของสัตว์ เภสัชกรครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้การปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนที่เราพบเนี่ยมันเป็นการปนเปื้อนมาแต่ต้นทางแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศเรา ทางอย.เขาก็รู้อยู่เราก็ช่วยกันแก้อยู่แต่ก็ปัญหาพวกนี้ น่าจะใส่ฟอร์มาลีนมาตั้งแต่ในเรือแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การแก้ไขที่ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยควรจะให้ความใส่ใจแล้วก็ทำให้มันสุก ให้มากที่สุดหรือหลีกเลี่ยงการบริโภค ก็ดีครับ
ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทั้งเภสัชกรสมพรได้ออกมาบอกกล่าวว่าเนี่ยต้องทำอาหารต้องทำให้สุกนะหรือว่าหลีกเลี่ยงจะไปกินอาหารพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับร่างกายได้นะ
ค่ะ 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 เอาละค่ะมาเอาสิพาลุงหน่วยกับคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองขอนแก่นเด้อ
ครับ ไปขอนแก่นน่ะ
คนจัดงานโอ้ยดอกไม้หลายแห่งเขาเรียกว่ามหัศจรรย์พันไม้ขอนแก่นนะคะก็จัดกันเนี่ยค่ะงานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการจัดครั้งที่2แล้วนะประจำปีนี้ภายใต้แนวคิดบอกว่าดอกไม้ในแดนมหัศจรรย์ก็มีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานี่แหละจนถึงวันที่4มกราคมนะคะก็พี่น้องทั่วไทยสามารถไปเที่ยวได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็
อืม อืม อ่า
การจัดงานครั้งนี้ค่ะเขาจัดขึ้นที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างนะคะในระมิดพื้นที่กว่า 73 ไร่ด้วยกันนะก็พื้นที่ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ประดับแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวนะคะก็สวยสดงดงามเลยค่ะเรียกว่าเป็นสวนที่อยู่ในจินตนาการแล้วก็ทำออกมาให้เห็นแล้วก็ต้อนรับฤดูหนาวนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ร่วมกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะ
อืม
พื้นที่เขาจัดทั้งหมดเนี่ย15 โซนด้วยกันลุงนุ้ยก็สวยงามแตกต่างกันไปนะก็จะมีทั้งโซนประตูมิติมหัศจรรย์โซน
ครับ ครับ ครับ
Amazing ชิงช้าสวรรค์
ครับ
โซนวินเทจสไตล์อังกฤษโซนผจญภัยปราสาทเทพนิยายโซนสื่อรัก
ครับ
coffee shop แล้วก็มีดอกไม้เมืองหนาวด้วยนะ
อืม ครับ
มีของต่างประเทศด้วยที่เราเห็นตามต่างประเทศมีในบ้านเราแล้วด้วย
อืม อืม
ดอกทิวลิปดอกลิลลี่นะโอ้หาดูยากอยากไปเหมือนกันนะเนี่ยนะเขาบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยที่เปิดให้ชมวันแรกเนี่ยมีประชาชนหลายพันคนเลยค่ะแห่ไปชมแล้วก็ถ่ายรูปดอกไม้กันอย่างคึกคักนะคะเนี่ยค่ะตามภาพเลยค่ะมีทั้งนักเรียนนักศึกษาหนุ่มสาวแล้วก็ครอบครัวนะพ่อแม่จูงลูกมาเที่ยวกันละพร้อมหน้าพร้อมตามีหนุ่มสาวบางคู่ลุงนุ้ย
ต้องรีบรีบ ครับ อืม ครับ
ไปจัดงานถ่ายรูปพรีเวดดิ้งไงเตรียมตัวที่จะแต่งงานเนี่ยก็อาศัยสถานที่วันนี้นี่แหละที่มีการจัดงานเนี่ยดอกไม้สวยๆเนี่ยถ่ายเป็นรูปก่อนถึงวันงานจริงมาแจก
อ่า นะ
ในญาติญาติได้เห็นกันไงเดี๋ยวแขกผู้มาร่วมงานเนี่ยได้เห็นภาพสวยๆด้วยนะคะทีนี้ประชาชนที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาชมได้นะคะก็ตั้งแต่
อ่า ครับ
17 ธันวาคมจนถึง 4 มกราคมนี้นะคะ
ครับ
ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างนะโอ้
บึงทุ่งสร้างลุงรู้จักลุงเคยไป
แต่เขาบอกว่าไฮไลท์อยู่ตรงไหนลุงนุ้ย
ครับ
ไฮไลท์พิเศษบอกว่าอยู่ที่หอแคนหลวงนี่แหละเพราะว่ามีความสูงประมาณ
อืม
16 เมตรด้วยกันก็ทำให้ประชาชนขึ้นไปข้างบนแล้วก็มองลงมาข้างล่างเห็นวิวทิวทัศน์เห็นดอกไม้ทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ 73 ไร่โอ้ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวมีโอกาสนะ
ครับ
ถ้าปีหน้าเขาจัดเราไปกัน
ไปเที่ยว อ๋อไม่ใช่ว่าขอนแก่นมีแต่ดอกคูณเสียงแคนนะ มันมีตรงนี้มีหลายดอกแล้วต่อไปนี่
มีมดสู่ดอกเลยค่ะเจ้ามาโฮมกันโอ้ขอให้เที่ยวปีใหม่ให้มวนๆเด้อค่ะพี่น้องทั้งขอนแก่นทั้งอีสานบ้านเราไปกันเลยทั้งประเทศเด้อค่ะเด้ออ้าวมาเดี๋ยวช่วงหน้าสมาคมขาเมานะคะ
เออ ครับ ครับ
มาดูเทคโนโลยีแบบพิมพ์3มิติค่ะสามารถช่วยให้น้องหมาเนี่ยค่ะจากที่เป็น หมาพิการสามารถวิ่งได้เลยค่ะ
ครับ
วงเล่าเมาข่าว
อ่ะ
ลุงนุ้ยมาสมาคมขาเมาไม่เมาไม่ได
ครับสมาคมขาเมาไม่เมาไม่ได้นะลุงวิเมาก่อน
้ ค่ะ
ลุงวิจะพาไปดูในเรื่องของศิลปะไงเรื่องของศิลปะนะหรือว่าศิลปินที่มีแรงดลบันดาลใจเรียกว่าเขียนรูปภาพหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งเอาวัชพืชคำว่าวัชพืชตรงนี้ก็เรียกว่าวีดนะวีดที่ตรงนี้มาเป็นความหมายคือว่าหมายถึงว่าต้นไม้ที่มันขึ้นโดยที่ไม่รู้จักกาลเทศะขึ้นไปเรื่อยเปื่อยขึ้นบนถนนขึ้นบนผนังอะไรเงี้ยนะปรากฏว่าสาวคนนี้ชื่อว่าโมนาคารอนนะครับเป็นศิลปินที่เรียกว่าเป็นชาวอเมริกันที่ได้เกิดแรงบันดาลใจนี่ต้องเป็นเขาเรียกว่าจิตรกรรมไม่ใช่ประติมากรรมนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ใช้จำนวนวัชพืชเหล่านี้นะที่ขึ้นตามฝาผนังก็มาวาดต่อเห็นไหมเนี่ยก็วาดต่อตามฝาผนังขึ้นมานะ
อืม
และอาคารต่างๆเพื่อที่จะเห็นผลงานของเธอนะผ่านคลิปวิดีโอนะเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากร่างสาหร่ายที่เคลื่อนไหวในน้ำนะครับเธอก็จัดหาผนังหรือกำแพงที่เหมาะแก่การวาดและการดำเนินการตรงนี้ไปนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้มันรูปมันใหญ่ขึ้นมันโตขึ้นนะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกกันว่าหลังจากนั้นก็พยายามที่จะ ดัดแปลงนะครับต่างๆพวกวีดนี้ให้กลายเป็นที่เป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสวยงามมากขึ้นยิ่งขึ้นอีกทั้งยังเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นสมุนไพรอีกด้วยนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมภาพสวยงามอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจินตนาการนะที่เกิดจากวัชพืช
จินตนาการนะครับ วัชพืชคือพวกวีดนะ
มีแรงบันดาลใจจากวัชพืชนะคะ
แรง
สวยงามนะภาพนี้สวยจริง
ครับ นะ
มาอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแบบพิมพ์3มิติไงลุงนุ้ยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สามารถทำให้น้องหมาที่เขาเกิดมาแล้วก็ขาหน้าเขาผิดรูปผิดร่างเนี่ยเดินไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้เดินได้โดยใช้เทคโนโลยีแบบพิมพ์3มิตินะคะก็เจ้าน้องหมาตัวนี้นะคะก็คือเจ้าเดอร์บี้ค่ะเป็นสุนัขที่เกิดมาพร้อมกับความพิการขาหน้าผิดรูปจะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะคะเพราะว่าใช้การไม่ได้ขณะที่เจ้าเดอร์บี้เองเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้วีลแชร์เหมือนกันในการเดินทางนะคะแต่ก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนเพื่อนๆน้องหมาตัวอื่นๆนะคะตามภาพนี้ค่ะสุดท้ายเลยค่ะก็มีการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆเขาเรียกว่าการพิมพ์แบบ3มิตินะคะก็สามารถที่จะมาออกแบบช่วยทำขาเทียมให้กับน้องหมาเบอร์ดี้เนี่ยได้ใช้แล้วก็สามารถที่จะวิ่งเล่นได้เหมือนเพื่อนๆเลยนะคะก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่นำมาช่วยน้องหมาให้สามารถมีชีวิตปกติได้ค่ะตามภาพเลยวิ่งได้เห็นไหมโอ้โห
จ้า ครับ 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 อืม ครับ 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 อืม ครับ เออดูสิเห็นไหม เออน่ารักเลยอ่ะ
มีขาเทียมนะ
ค่ะ
ปกติเราก็จะเห็นขาเทียมที่ใส่ในคนอันนี้มีขาเทียมน้องหมาละ
ก็เหมือนคนในคนขาด้วนขาอะไรเงี้ยนะเขาก็มีขาเทียมเข้าไป
แต่ว่ามันผ่านการออกแบบจากภาพของการแบบพิมพ์3มิตินะคะก็เรียกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยน้องหมาให้มีชีวิตที่เป็นสุขนะเพราะปกติเกิดมาแล้วปรากฏว่าขาหน้าเดินไม่ได้เหมือนชาวบ้านนะ
อ๋อ ครับ จ้ะ ก็อยู่กับที่ไง
เหมือนคนเราอ่ะถ้าเกิดมาไม่ครบ32ประการมันก็ชีวิตก็
ครับ
อาจจะไม่มีความสุขแต่ก็ต้องทำชีวิตให้เรามีความสุขให้ได้นะคะแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาไปนะคะเอาละค่ะทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมของเรานะคะแต่ว่าวันพรุ่งนี้ลุงนุ้ยคุณผู้ชมคะเรายังมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกับคุณผู้ชมนะคะทุกท่านค่ะสามารถที่จะ
จ้ะ ครับ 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 ครับ
เข้ามาเม้นในแฟนเพจของเราในวงเล่าเมาส์ข่าวใน Facebook นะคะเพื่อที่จะรับชมบัตรเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่นะไปพบกับลินหุ้ย
ครับ ซึ่ง ไปลบกับ
กับช่วง
ช่วงลินหุ้ยค่าผ่านประตู100 บาทฟรีไปดูสโนโดมไปเที่ยวสโนโดมหนาวๆ
ค่ะ อควาเรียมด้วย
ไปดู ฟอเรียมด้วยฟรีหมดรวมแล้ว500-600
ค่ะ
บาทนะใบไงนะ
ก็เดี๋ยวเรามาแจกคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ฟรีพรุ่งนี้เราตามไปนะเราจะแจก
เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันรัตนารมศรีค่ะ
ผมสุพลด้วยครับ
ค่ะพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นกับวงเล่าเมาส์ข่าวค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ